วันนี้เราจะมานั่งเรือยอชปิคนิคกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
6,000 บาทต่อชั่วโมงเธอเราก็นึกว่ามันแบบเป็นหมื่นนึกออกปะมันเลิศ แชมเปญก่อนเลยหนึ่ง ยืนอยู่ตรงหัวเรือนะคะเอาค่ะเหมือนแจ็คโรส
จะเป็นยังไงนั้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับ
Khun Park's diary.
วันนี้เราก็ไปขึ้นเรือกันที่ท่ามหาราชนะครับ
เจ้าหน้าที่นะคะเขาก็มารอต้อนรับอยู่แล้วค่ะ
เรือนี้เรียกว่าเรือนภาพลเป็นเรือจากคณายาชาร์เตอร์นะครับคราวที่แล้วเนี่ยมันเป็นเรือยอชที่แบบใหญ่มากรองรับได้แบบ 20-30 คนเลยนะฮะเพราะคราวที่แล้วพาก็ได้ไปจัดวันเกิดย้อนหลังนะครับมันก็เลยต้องเอาคนมาเยอะนิดนึงแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเราอยากจะมาแบบแค่ถ่ายรูปเล่นมาชิลกับเพื่อนนะครับมากับมินเราก็เลยเลือกไซส์ที่มันเล็กลงครับก็ได้เป็นเรือยอชแบบปิกนิกแทนนะครับ
มันเป็นเรือยอชต์สุดหรูที่เหมาะมากนะคะกับกลุ่มเล็กๆนะคะที่อยากจะไปชิลๆกลางแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้เพราะว่าเรือลำนี้นะคะสามารถจุคนได้ทั้งหมด6คนค่ะ
เรือก็ล่องไปตามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผ่านจุดแรกก็คือวัดอรุณนั่นเองเป็นวัดที่มีชื่อเสียงมากๆนะครับ พอขึ้นเรือมาสิ่งแรกนะครับที่เราควรทำก็คือเปิดแชมเปญ
แชมเปญก่อนเลยหนึ่ง ดื่มด่ำกับบรรยากาศของกลางแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยเรือยอชต์สุดหรู
ทีนี้พอเปิดแชมเปญนะครับเราก็เอาช็อกโกแลตบาร์มาด้วยการที่เรามีช็อกโกแลตบาร์เนี่ยมันน่าจะเข้ากับแชมเปญซึ่งวันนี้ผมก็เอาช็อกโกแลตบาร์จาก Nestlé L'ATELIER นะครับซึ่งเป็นช็อกโกแลตบาร์แบบพรีเมียม
ตกใจมากเพราะมันไม่ได้เหมือนกับช็อกโกแลตบาร์ปกติทั่วไปมันเห็นวัตถุดิบข้างในเลยค่ะ
เพราะว่าทุกวัตถุดิบที่เขาใช้เนี่ยพรีเมียมมากๆเลยอย่างช็อกโกแลตเองก็นำเข้ามาจากสวิตเซอร์แลนด์นะฮะกระบวนการผลิตของเขาเนี่ยพิถีพิถันมากๆครับเขา craft ออกมาสวยมากๆเลยเป็นช็อกโกแลตที่แตกต่างแต่ไม่ต้องซ่อนครับ
กินช็อกโกแลตนะคะจิบกับแชมเปญนะคะอู้ยมันเลิศค่ะมันเข้ากันเป็นตัวเลือกที่ดีค่ะก็นึกว่าเขาจะเอามาแบบบาร์เดียวอู้ไม่จ้ะแม่ตั้ง6รสชาติอ่ะ
รสชาติที่พาร์คชอบมากที่สุดก็คือตัวนี้ Nestlé L'ATELIER Milk Chocolate with Hazelnut
สอดไส้ด้วยเฮเซลนัทชิ้นโตเลยค่ะเต็มคำจริงๆนะ
ดีต่อใจมากจริงๆ และอีกรสชาติหนึ่งที่พาร์คกับมินชอบมากก็คือ
L'Atelier dark chocolate with cranberry hazelnut และก็อัลมอนด์ค่ะ
ทั้งความ dark chocolate ทั้งเข้มข้นทั้งความมันของ nut ชอบมากๆครับ
อันนี้อร่อยมาก
อยากให้ทุกคนลองครับ ทีนี้ระหว่างทางครับเราก็อยากได้รูป
เราก็พลาดไม่ได้นะคะที่จะต้องเก็บภาพไว้สักหน่อยนะคะผลัดกันถ่ายรูปค่ะแต่ซึ่งมันก็ยากนิดนึงอ่ะนึกออกป่ะเพราะว่าเรือมันโคลงเคลงอ่ะเธอ
นี่ก็คือเบื้องหลังนะฮะทุกคน ถ้าอยากได้รูปต้องยอมนะครับ ยืนยากมากเลยขานี่แบบเกร็งเลย
จังหวะ
ยากมาก ส่วนมินนะครับเขาอยากจะไปข้างหน้าเรืออีกนิดนึงคือตกเรือเลยนะ
มันไหลเราก็อาศัยการแบบว่าคล้องแขนเอาไว้แล้วก็เกร็ง มันยากมากนะคะการที่จะได้รูปรูปหนึ่งเพื่อรูปเราก็ต้องยอมนะคะ ไป ใจแข็งค่ะ ผวาอยู่นะคะเอาดีๆ แต่เราก็ต้องส่งตัวให้ได้ค่ะ
มิ้นท์น่ะก็อยากจะยืนขึ้นเหมือนกัน
ไปยืนนะคะ แล้วเราก็ไปยืนอยู่ตรงหัวเรือนะคะค่ะเหมือนแจ็คโรส ฟ้า
ก็เหมือนอยู่ครับ <laughs> แต่อย่าขอให้เรือร่มเหมือนไททานิกแล้วกัน พวกเราก็ชิลดื่มด่ำกับบรรยากาศนะครับ happy มากเลยวันนี้
เป็นประสบการณ์ใหม่อีกแล้วค่ะ ที่คุณพาร์คจัดมาให้กับเรานะคะ
แล้วก็การที่เราได้ดื่มแชมเปญแล้วก็มีช็อกโกแลต Nestlé L'ATELIER เนี่ยคือทำให้วันนี้แบบ made my day มากๆนะฮะ ถ้าใครอยากลองหาซื้อได้ที่
Tops Market และ Central Food Hall ครับ
แล้วมันเหมาะกับช่วง festive นี้มากๆด้วยนะครับ ถ้าใครกำลังมองหาเป็นของขวัญเป็นขนมต่างๆ เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆ อยากให้ทุกคนลองครับ คลิปหน้าพวกเราจะไปกันที่ไหนอีก อย่าลืมติดตามได้กับkhun park's diary นะครับ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ
Khun Park's Diary.